กรอบทั่วแล้วเอาขึ้นเลยนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมัน สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ครัวนำเสนอ เห็ดภูฐานทอด ชุบแป้งทอดนะคะ แล้วเราก็จะทานกับน้ำจิ้มหวาน หรือไม่ก็จะเป็นซอสมะเขือเทศ ทำง่ายๆนะคะ จากเห็ดที่เป็นเห็ดสดแบบนี้นะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวเห็ดก็จะงามแบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูเป็นของว่างทานเล่นทำง่ายๆกันค่ะ เราจะผสมแป้งกันก่อนนะคะ มีแป้งสาลี แป้งมัน ใส่พริกไทยนะคะ เกลือ ใส่น้ำลงไปค่ะ ค่อยๆผสมนะคะ แป้งไม่ต้องเหลวมากแล้วก็ไม่ต้องข้นมากนะคะ กำลังพอดี คนจนแป้งเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนะคะ เอาไฟร้อนๆเลยนะคะ จะได้กรอบๆ จะเอาเห็ด ชุบลงไปในแป้งเลยค่ะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ให้แป้งเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อเห็ดเลยนะคะ แล้วเราก็จะเอาลงทอด ทอดไปเพลินๆเลยนะคะ ทอดทีละฝั่ง เดี๋ยวรอให้อีกฝั่งหนึ่งกรอบก่อนแล้วเราค่อยกลับด้านค่ะ ตอนนี้กำลังเหลืองกรอบน่าทานเลยนะคะ กรอบทั่วแล้วเอาขึ้นเลยนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมัน หน้าตาดีนะคะ เดี๋ยวแม่ครัวจะ ขอจิ้มหน่อยนะคะ ชิมหน่อยนะคะ กรอบมากๆ อร่อยมากเลยค่ะ แม่ครัวขอตัวไปทานก่อนนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยง่ายๆ อร่อยด้วยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ